ข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมครับเริ่มกันที่การแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายหรือแรงงานเถื่อนนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดชุมพรเจ้าหน้าที่ได้เข้มงวดตรวจสอบมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดพบแรงงานเถื่อนบางส่วนใช้พื้นที่ยอดเขาสูงและถ้ำในอำเภอหลังสวนเป็นแหล่งหลบซ่อนตัวนะครับเพราะว่ามีสภาพพื้นที่ที่เป็นภูเขาทำง่ายๆต่อการซ่อนตัวและยากต่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
อยู่กันหมดกี่คน กี่คน
แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองกลุ่มนี้คุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งในจำนวนกว่าสิบคนนะครับที่หลบหนีไปซ่อนตัวบนเขาและในถ้ำเขาเกรียบหมู่ที่แปดตำบลบ้านควนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
อยู่กันหมดกี่คน
เพื่อหลบหนีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ครับการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวครั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบทราบนะครับว่ามีแรงงานต่างด้าวจำนวนมากขึ้นเขาหลบหนีซ่อนตัวในถ้ำเขาเกรียบ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์กอรมนจังหวัดชุมพรเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและหลายหน่วยงานจึงเข้าตรวจสอบบริเวณวัดถ้ำเขาเกรียบนะครับเจ้าหน้าที่ระบุว่าระหว่างที่ขึ้นเขา เพื่อไปยังบริเวณถ้ำพบแรงงานต่างด้าวจำนวนหนึ่งหลบหนีขึ้นไปบนเขาครับเจ้าหน้าที่ได้แบ่งกำลังออกติดตามจึงควบคุมไว้ได้สิบสี่คนครับบางคนอยู่กันเป็นครอบครัวและมีเด็กเล็กด้วยนะครับทั้งหมดถูกนำตัวไปสอบปากคำที่สภ.หลังสวนเพื่อดำเนินคดีและผลักดันกลับประเทศต้นทางครับพร้อมทั้งติดตามแรงงานต่างด้าวบางส่วนที่ยังหลบหนีขึ้นไปอยู่บนบริเวณเขาถ้ำเกรียบด้วย เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลนะครับว่าสาเหตุที่แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเหล่านี้หลบหนีขึ้นไปอยู่บนเขาและในถ้ำเนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแรงงานต่างด้าวตามสถานประกอบการต่างๆนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นตามลงทุเรียนลงผลิตปลาเค็มโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำและที่พักคนงานก่อสร้างในจังหวัดชุมพรพบแรงงานต่างด้าวบางส่วนเข้าไปทำงานแบบผิดกฎหมายหรือว่าแรงงานเถื่อนมีการจับกุมดำเนินคดีผลักดันกลับประเทศรวมทั้งเอาผิดกับนายจ้างบางรายที่ลักลอบจ้างแรงงานเถื่อนและให้ที่พักพิงครับการเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ทำให้แรงงานต่างด้าวกลุ่มที่ลักลอบเข้ามาทำงานผิดกฎหมายใช้พื้นที่ป่าเขาและถ้ำ ที่ยากต่อการเข้าตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าสภาพพื้นที่เป็นภูเขาและยากต่อการเอาผิดกับนายจ้างด้วยเนื่องจากบนภูเขาและในถ้ำไม่ใช่สถานประกอบการนั่นเองโดยเฉพาะถ้ำเขาเกรียบคุณผู้ชมครับอยู่บนภูเขาสูงนะครับมีชื่อเสียงจากหินงอกหินย้อยในถ้ำที่สวยงามและมีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมแต่ด้วยสภาพพื้นที่เป็นภูเขา จึงกลายเป็นแหล่งหลบซ่อนตัวของแรงงานหลบหนีเข้าเมืองจนถูกหลายหน่วยงานเข้าตรวจสอบและจับกุมได้ในครั้งนี้ครับ